สบายดีป้าลุง สบายดียามแลงๆ เนาะ ตอนนี้กะออกหาอยู่หากิน
สบายดีพี่น้องเบิดทุกคนเนาะ
สบายดีและก็สวัสดีท่านผู้ชม ออกหาอยู่หากินยังไง ฮะ
ฮะ ส้อนละฮวก
ส้อนละฮวกพี่น้องเอ้ย เอาทุกอย่างว่าซั่นซะ ได้หยังแม่นเอาทุกอย่างเนาะ ว่าแต่กินได้ ยกเว้นกุ้งหอยปูปลาซิว ละฮวกกบ ละฮวกเขียด ละฮวกเขียด
หน้าพ่อร่อนหั่นนะ
ฮะ
หน้าเจ้า
หน้าดำหรือหน้าขาว
หน้าดำ
มาซ่างว่าแท้ เบิดเลย สิแหละพี่น้องเอ้ย ลูกชาวไฮ่ชาวนาเนาะ หน้ามันก็สิหน้าดำก่ำเครียดแนวนี้แหละเนาะ กับบวกอีกหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ให้คิด โดยเฉพาะกับเรื่องของยูทูบ ช่องยูทูบนี่แหละ คิดนำยูทูบหลายพี่น้องเอ้ย คิดนำ
สั่นเนาะ
อุ้ย สะบัดสะ
แม่ลายผัดสั่น
ไปทางใด
พ่อร่อนผัดพอดีเนาะ
สรุป
พุ่น
สอนไปแนวใด เจ้าถนัดจังใด
ยัง
มา
พุ่น แห้งกะสั่นเนาะ
นี่ๆ ขึ้นแจนี่เร็ว
แล่นโลดพ่อ
ทดสอบเบิ่งซื่อ
แล่น คุบยังได้นี่เหรอ ได้กบพุ่น
บาทแรก
ว้า หมานแฮงอีหลีเนาะ บาทแรกกะ
บ่ได้ละฮวกดอก แต่โตมันโลดพี่น้องเอ้ย โตอวบๆ เลย
แม่ลายกวาดเบิ่งแล้วบ่
มาฮอดอีกหนองแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ หนองนี่คือสิเงียบๆ ตอนนั้นฝนตกน้ำท่วมนะ อึ่งฮ้องสนั่นอยู่แถวนี้ ทั้งกบ ทั้งกบทั้งอึ่ง หนองอันนี้แหละ อันนี้นะคือมือกล้องนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิมาเป็นมือกล้องให้เนาะ สบายดีได้ไหม
สบายดีป้าลุง
สบายดี
สบายดี บ่เห็นหน้าให้เนาะ เอ้า บัดนี้ก็มอบหมายให้เจ้าคือเก่า
กำลังส้อนต่อไปเนาะ พุ่น หากินช่วงกักโตติพ่อ กักโตอยู่เฮือน กำลังสิเข้าฝั่งเนาะ <laughs> มาลุ้นนำกันว่าสิได้หลายบ่
โอ้ย มีแต่ปลาซิว
บรรยากาศยามแลงๆ เนาะ เขาเจ้าพากันไถนาพุ่น ออกมาไฮ่มานาเด้เนาะ มาไถนาใกล้สิฮอดยามหว่านกล้าเลยเนาะ พุ่น บรรยากาศยามแลงๆ มาฮอดเรียบร้อยเนาะ มาเบิ่งว่าสิได้บ่เนาะ
พุ่น มันหมานพี่น้องเอ้ย มันหมาน
ป้า
เก็บเอาลง
ลูกปลาคอยน้อยใช่ปะ
ปลาข่อยน้อย
<laughs>
ปลาข่อยน้อย เก็บเด้อแปลคุก่อน
นี่มันยังน้อย
เอ
นี่
อ
นี่ เห็นบ่
หลายเฮกะลีเนาะ
นี่มันใหญ่
ปลาซิวนำอีก
ปลาซีมันตัวใหญ่
น้องนี่ได้หลายเนาะ ปลาสะออนอีหลีติแม่
ได้ โอ๊ยปล่อยลงนี่มันก็ไปเองมันพยายามไปคืนมันอีกนะจ๊ะ ไปเองมัน
โอ้
ตัวใดต้องเอาไปคืนแม่มัน
ได้แต่ซิวพี่น้องเอ้ยซิวก็กินซิวนี่แหละเอ้าได้ทั้งกุ้งทั้งซิว
ปลาซิวมันมีตัวใหญ่เลยนี่
มันใหญ่ไว้แท้เนาะปลาซิวเนาะ ปลาซิวเก่า
ส่วนว่า ลูกปลาเนี่ยเขาสิ ปล่อยคืนมัน มันยังหน่อย
ปลาลูกคอกนี่เจ้าคืนพี่น้องมันยังแดงๆนี่แหละนี่
หากอันนั้นเสียดายค่ะมันใหญ่โอ้บ่ได้ว่า พอกินเลยนี่
ตัวใหญ่ก็มีเมื่อคืนนี่ก็เห็นอยู่ ลูกตัวใหญ่นะสามีก้อยนี่ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมวิถีชีวิตพี่น้องเอ้ยถ่ายทอดวิถีชีวิตให้ หลายคู่หลายคนแล้วเพิ่นอยู่ต่างประเทศพุ่นเนาะ ไปทำการทำงานหลายผ้าหลายปีคิดฮอดบ้านฮอดเมืองพี่น้องเอ้ย เลยถ่ายทอดวิถีชีวิตให้เบิ่งให้ชมนำกันเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกดไลค์กดแชร์เนี่ยพี่น้องเอ้ยแชร์คลิปนี้ออกไปรัวๆเนาะ ให้โลกได้รับรู้นำ ให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุง
ไปมันละลาย
เพิ่นได้เห็นนำ ให้มันละลายให้มันละลายเดี๋ยวมันแห้งอ้วนออกอ้วนออก จะเป็นกระพุ้ยตัดเลย <laughs> ลูกชาวหัวขวัญ
กำลังสอดมานะป้าลุงมาเบิ่งว่ามันสิได้หลายวันไหน
ไปทางไหนอีกอันนั้นก็ดี
ปลาซิว
โอ้ย ดึงไปดึงไปบ้าน
พูด
ภาคแล้วแต่ละคน ขึ้นมาขึ้นมา
เด้
ขึ้นมาเทิงผิด
ได้มาเลยเนาะ
หมกปลาซิวพี่น้องเอ้ย หมกปลาซิวอีหยังอีกอันนี้ก็ดีสิเก็บกับบ่เก็บมันยัง
ม่วนๆเนาะ
ม่วนอีหลี ปลาซิวขี้มัดกะลาย อันนี้คือปลาซิวขี้มัดนี่มันขึ้นมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ปลาซิวขี้มัด
ปลาซิวกี่มัด ก็ปลาซิวหน่อย
ปลาซิวปลาซิวยังก็
ซิวขี้มัด
ขี้มัด ซื้อมัน
เอาไปมกเนาะบ่ายข้าวโอ้ปลาซิวนี่คักพี่น้องเอ้ย เคยกินแต่ยังน้อยพ่อแม่มกปลาซิวบ่ายข้าวให้กิน
มักกิน
มักกิน แซ่บตัวหอม จะพักอีตูเข้าไปอีก เจ้าน่ะบ่เคยกินดอก
บ่อยาก
บ่อยากแล้วเจ้าเกิดในสมัยที่เจริญแน่เลย ก็เลยบ่เคยพ้อ
โอ้ย เจริญเพีย
เจริญของอยู่ของกินนี่แหละ
ลงทาง
ได้มาเรียบร้อยเนาะ
ตอนปลาซิวนี่เด้ป้าลุงเลย <coughs> เป็นยังไงว่าซอนบ่มันตัวใหญ่ไหม ให้เพิ่นเบิ่งดู
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ปลาซิวมันไม่ไข่บ่จังเนาะ
นี่นะ
มันจะกลายเป็นปลาซิวเขาเลยได้นี่นะ
ไหน
กลายเป็นปลาซิวเขาแล้ว
คนสิ
มันก็เลยเฮ็ดให้บ่อยากฮ้อนเท่าใด เฮ็ดให้สีเย็นๆจักหน่อย
มันบอดหูบักร้ายเนาะ
บ่มีละฮวกกบจักโตเลยเงือดลายพี่น้องเอ้ย
มีแต่ปลาซิว
ตอนน่ะได้กบเหาะสนั่นอยู่แถวนี้
ยังบ่ไข่บ่
มันมาสอนว่ามีละฮวกกบจักโต แป๊บ พ่อบ่
มาอีกทงหนึ่งพี่น้องเอ้ย งัวควายก็หลายหลาย งัวไหมงัวควายบ่มีหรอกเนาะ <laughs> สิมาสอนพวกน้องเลย เพราะว่ากบมันหลายเนาะ แต่เห็นไข่มันไข่ลายยังหูมันสิมีหรือบ่เลยเนาะ มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
ตรงนี้นะ ตรงเที่ยวมาเยี่ยงกบมาแล้ว เอามาเยี่ยงกบโคมกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
มันคือเป็นอันนี้เนาะโทรศัพท์นะ
เป็นยังอีกอ่ะ
เริ่มใหม่ว่าซั่น หักถ่ายอยู่
ขอให้เจ้าเปิดอันนั้นเจ้าเปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้ว
ฮะ
ปิดแล้ว
หมดเครื่องบินอะไร น้ำก็สิบกสิแห้งไปเลยพี่น้องเอ้ยทงเที่ยวมาเยี่ยงกบมาแล้วอันนี้นะ เนาะ กบที่โคมกันหลายๆแหละเที่ยวมาเยี่ยงได้จนเยี่ยงจนสอดแจ้งนะทงนี้แหละนี่ ดูน้ำกันดิ
ไม่ได้
ข้าวสอนข้าวเมื่อได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ฝนตกทั้งนั้น
ฝนสิมาไล่อยู่เลย ผ้ากระห้องเพิ่งเปิดหมุนเครื่องบินก็บ่ได้เปิดถ่ายมีปัญหาทันทีเลยถ่ายบ่
กำลังลงสอนเนาะ เออ ผ้าสอนผ้าเมื่อดิ คนมาไล่แหละ
มกเลย
กบ
เด้ละฮวกป้าลุง
ละฮวกกบได้นี่นะ
เฮ้ยเขาก็เห็นละฮวกกบ
มาชมดูพี่น้องมาใกล้ๆมันดู
พี่น้องหัวร้อน
พี่น้อง
ก็เห็นหน้าตาละหัวกบ
เฮ้ยเฮาก็ได้ละฮวกกบนะ
เพื่อละหัวอย่างนั้นนี่นะ
ใช่
นี่หน่อยนี่
อันเดียวกันเหรอวะจ๊ะ
พี่น้อง แมงอีหยังอันนี้พี่น้อง
แม่อีหยัง
จักแมงหยัง
เคยกินนะ
มันมีแต่ละหัวกบเลย
เอาก่อน เอาเมื่อปล่อยไว้อยู่เฮือนเฮา
ปล่อยลงท้องจังเลย <laughs> ปล่อยอยู่เฮือน
อยู่คันบ่เอากัน
โอ้ลูก ปลาเข่ง
ลูกปลาเค็ง
ลูกปลาเข่งหน่อยก็มีเนี่ย
ใช่
นี่ ตัวนี้น้อยหน่อย
คันบ่เอาบัดหมู่เอา
มีหอดลูกปลาเค็งน้อยอีกเนาะ
เลี้ยงปากเลี้ยงท้องพี่น้องเอ้ย บ่หาก็บ่ได้กิน
บ่ได้ไปใส่อยู่แต่ในเฮือนเนาะ
ไปบ่ได้แล้ว หมู่ไปได้บ้านเมืองหมู่ไปได้ก็สร้างหมู่เฮาไปบ่ได้ เฮาย่าน ไปได้แต่น้ำทุ่งน้ำท่าน้ำโคกน้ำป่าเบิดเท่านั้น
ไปมันก็บ่ให้ไปดอก
น้ำห้วยน้ำหอง
ตั้งด่านหลัดอยู่ นอกจากลอยไป
พอ
มา
เอามันบ่ได้แม่ดอกพวก
กำลังสอนมาเนาะป้าลุงบัดนี้ชกสิได้ลายเก่าๆแล้วขัวกบดิเนาะ
ก็คือห้อยเขาขาไปนี่เนาะ เอาไปมกกินนี่แหละ
เด มาอีกแล้วเนาะ พูดมันเต้นไปแหละ
เอาไม่ใช่เราไม่ตัวใหญ่
จับมา
อะไร
ผล
ไหนเด้ในแหย่งตัวนั้นนะคุม
เก็บเก็บ
เอา ลงมาใกล้ๆมือกล้องเฮา ออนซ่อนบอกพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วหัวกบ
ของกินตามธรรมชาติ ออกชาติ
<laughs>
ธรรมชาติ ภาษาบ้านเฮาว่าสั้นๆธรรมชาติ
นี่ตัวมันใหญ่ไหม
นี่ใส่ตัวมันใหญ่กว่าหมดนะ
เป็นมือแล้วเป็นตีนนะ
เออ มันปุ้งเนาะ
มีตีนแล้วมันจะตัดหาง
อันนี้เขาเอิ้นแมงตับเต่า
แมงตับเต่า
แต่ว่าบ่กิน
เอาพวกกินคือเก็บใส่ขู่
อันนี้เอิ้นแมงสีแขว
แมงสีแขว
แมงสีแขว
<laughs> ชื่อคักแต่
ว่าเดินไม่สีเขียวก็สีเสียด
พลอนเอิดแมงสีเขียว
แมงสีแขว
ไม่ไรห้องแมงก็
แม่งสีเสียด
สีเขียว
สอนอีกบาทหนึ่งไว้ขึ้นหูจบ ไปน้องใหม่ มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนแล้วมาเบิ่งเป็ดไก่ดู <laughs> มาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่พี่น้องเอ้ยบาดนี่ เนาะ แตกอยู่สวดสวด ให้เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ก่อน ก่อนจะไปเบิ่งกัน ละฮวก ฮะ ผู้เจ้าบ่ไปนำบักหมาหมอก
เป็ดเฮาน่ะซาวโตยังเบิด
เป็นน้อยซาโตยังเบิดผู้ข้างหน้ากะฟ้าฝนมาแล้วผู้ มืด ตึ๊ดตื้อพี่น้องเอ้ยมืดตึ๊ดตื้อตึ๊ดตื้อตึ๊ดตื้อ โอเคพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งละฮวกในบ้านนี้เด้อฮวกกับซิวนี่แหละนี่ละนี่ นะ ได้กบตัวหนึ่ง สิได้อยู่ดอกประมาณ2มุกพี่น้องเอ้ย เนาะ ได้ทั้งปลาซิวได้ทั้งละฮวกได้2มุกนะมกปลาซิวมกละฮวก โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังแรงใจเฮาหน่อยเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพุ่นแหละเนาะ ไปแล้วสบายดีสบายดี